โอ้โห อันนี้ทางเข้าไปสระนะครับ น้ำท่วมหมดเลยในสระผมนี่ไม่อยากนึกโอ้มาเนี่ย มาดักดูนะไม่เคยดักนะครับ เดี๋ยวจะลองดักดูไม่รู้ดักไงเดี๋ยว มาดูนะครับ โอ้โห อันนี้ทางเข้าไปสระนะครับ น้ำท่วมหมดเลยในสระผมนี่ไม่อยากนึกเลย วันนี้เพิ่งมานะครับสระ มาดูว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากเขาบอกน้ำท่วมน้ำท่วมหมดเลยมาดูแต่ยังไม่ได้มาดูนะฮะตอนนี้ โอ้ล้นสระหมดแล้วครับดูดิ โอ้ หายละ โอ้ยล้นสระหมดเลยครับ โอ้ ตอนนี้น้ำล้นสระหมดเลยนะดูดิ ผมต้องรีบดักปลาก่อนนะครับ ตอนนี้หารอบมาได้อันนึงนะ รอบนี้จะไปใส่ในนานะครับนู่นแล้วรอบนู้นมาใส่นี่นะครับ โอ้ยตายตาย ปะโท อุ้ย ลืมไปข้ามไม่ได้ น้ำล้นสระหมดเลยครับผม ไม่เหลือแล้วปลา เมื่อคืนทั้งลมทั้งพายุนะครับ เดี๋ยวผมขอ ดูดิฮะ ปิวไว้นู่นเลย เนี่ยมันจะออกตรงนี้นะฮะเนี่ย ดูครับปลาโดดออกนู่นอีกนะฮะ ผมว่า งานนี้เจ๊งอีกแล้ว ตอนนี้ ดูครับ เอ้ย ตอนนี้ผมว่าปลาน่าจะออกหมดแล้วนะไม่เหลือแล้ว นู่นอีกนะฮะ เมื่อคืนมันก็มาไม่ได้เพราะว่าพายุมันเยอะมันแรงจัดนะครับ ตอนนี้กำลังดูว่า มีปลาให้เราบ้างไหมเหลือ ไม่เหลือ ออกหมดเลย ในกระชัง ชังเปล่าไปแล้ว นี่นะฮะ จะมาก็มาทีเดียวฝน อันดับแรกเดี๋ยวผมจะใส่ลอบก่อน ใส่ลอบตามคลองนี้ครับอันที่สอง ครับ อันแรกก็อยู่มันยังอยู่ในหัวนาอยู่นะครับ ตอนนี้ วิกฤตหนักเลยน้ำท่วม ผมกำลังหาที่กั้นนะครับ กั้นสระ ไม่ให้ปลามันออกเดี๋ยว ลมแรงมากนะพัดมากกระจุดกระจาย นี่ครับเรามีตะข่ายอยู่ เดี๋ยวจะเอานี่ไปดักครับ ตอนนี้นะครับ ได้ เอาผ้ามากันไว้ก่อนให้ตะข่ายเขียว ไม่รู้อยู่หรือเปล่านู่นนะ เพราะผมว่าน้ำยังไงก็มาอีกแน่นอน มหาศาลนะครับ โอ้ ดูฮะ ปลาเงียบเลยสงสัยจะออกไปกับน้ำหมดเมื่อคืนนะผมว่า ในโกชงกระชังนี่เงียบหมดเลยเพราะว่ามันถูกล้างนะครับ ปลาหมอตัวใหญ่ๆที่เคยเอามาเลี้ยงตอนนี้ก็เงียบหมดแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ ทำบุญปล่อยปลา ตอนนี้ก็ ดักลอบทำมาหากินนะฮะตามธรรมชาติไปเลย ไม่รู้ว่า ปลามันน่าจะมาจากสระบ้างนะครับแล้วก็ ส่วนในนานี่ผมก็ไม่มั่นใจเพราะนานี่มัน เวลามันเป็นทางรับน้ำนะครับพวกนี้ทางรับน้ำหมดเลยที่ผมก็ทางรับน้ำนะ ก็ตามสภาพนะครับ ยังไงก็ มาติดตามนะครับ วันนี้ต้องขอกำลังใจ นะ ปลาหมดเกลี้ยงเลยแน่นอนนะครับ เงียบหมดเลยนะ เพราะว่าสังเกตเมื่อกี้นะลูกคอกอะไรต่างๆเนี่ย มาอยู่ในนาหมดเลยนะฮะ แปลว่ามันต้องออกเมื่อคืนเพราะเมื่อคืนผมไม่ได้มาเลยเพราะว่าฝนตกแรงมากนะพายุ เหมือนพายุเข้าแรงมากเลยนะ โอ เคครับแล้วก็มาติดตามนะครับ กับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะฮะ กับวิกฤตอีกหน้าหนึ่งคือ น้ำท่วมเหมือนทุกปีนะครับ ป้องกันแล้วก็ไม่อยู่เนาะธรรมชาติไม่รู้ทำไงนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อครับนะครับน้ำมาไม่อยู่แล้วดูครับ ยิ่งมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ผมก็เลยไปซื้อ ปลาออกเยอะจริงครับ ตามร่องเนี่ย มาจากสระผมนี่แหละ ผมว่า เนี่ยมันไหลเข้าสระเต็มเลยนะ กั้นไม่อยู่แล้วครับ นู่นกั้นไม่อยู่แล้ว ผมก็เลยไปซื้อตัวโง่มาเนี่ย มาดักดูนะ ไม่เคยดักนะครับ เดี๋ยวจะลองดักดู ไม่รู้ดักไง เดี๋ยวมาดูนะครับ จะดักลงไปนะครับ ดักขวางมาเลย ไม่รู้จะเวิร์กหรือเปล่านะ ไม่เคยนะครับ แล้วตอนนี้น้ำมันล้นทะลักไปหมดแล้ว ไอ้ที่ใส่ลอบไว้ก็ไม่อยู่แล้วนะครับ นี่ เห็นไหม น้ำกำลังมานะครับ แล้วที่สระนี่กำลังจะข้ามฝั่งแล้วครับ ไหลมาเรื่อยๆ ไม่อยู่แล้วนะครับ เนี่ยล้นมาหมดแล้วนะครับเนี่ย ล้นมาหมดเลย ปลาก็ออกหมดเลย เอาไม่อยู่นะครับ ตาข่ายดำที่กั้นไว้เนี่ยจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไอ้เคยล้อมรั้วแต่แรก แต่ว่ามันก็ถี่อยู่นะ ผมก็เลยเอาแรกๆเลยคือเหยียบไม่ให้เขาจมลงดินนะฮะ ไม่ให้เวลาน้ำออกก็ออกไปแต่น้ำเนาะ แต่ไม่รู้จะอยู่ไหมนะ ปลานี่ก็โดดออกหมดละนะครับ เพราะว่ามันถูกกดลง ว่าน้ำขึ้นมาหมดละ ใต้เปลนอนละ <laughs> ฝนตกเยอะเกินครับ ตรงนี้ปลานี่เห็นไหม ปลาออกแล้วเห็นไหม เยอะเลยนะครับ ปลาเนี่ยเข้ารอบอยู่นะ เมื่อกี้ผมลองไปย้ายรอบมาใหม่ ก็คือมีปลาซิวปลาอะไรอยู่ ลูกคอกเต็มเลยนะครับ แล้วก็มันก็เริ่มตายเพราะว่ามันจมนะครับ โอ้ ปลาเยอะมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยสบายใจครับ ก็คือปล่อยให้เขาเข้าไปเลยนะ ปล่อยเขาเยอะๆ โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ